จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนย้อนรอยถ่านหินในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มีการสำรวจถ่านหินเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยค้นพบแหล่งถ่านหินกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ ส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือถึงร้อยละ แปดสิบสอง และพบในภาคใต้ประมาณร้อยละ สิบแปด ในช่วงแรกนั้นมีการพัฒนาใช้ถ่านหินในปริมาณที่ไม่มากนัก จนต่อมามีการนำถ่านหินมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า จึงได้มีการพัฒนาแหล่งถ่านหินและใช้ประโยชน์แพร่หลายมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อความต้องการเพิ่มมากขึ้น ทำให้ต้องมีการนำเข้าถ่านหินจากต่างประเทศด้วยครับ โดยส่วนใหญ่นั้นนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย พม่า ลาว เวียดนาม และจีนครับ มาถึงตรงนี้คงจะเห็นแล้วนะครับว่าถ่านหินอย่างผมนี้มีบทบาทและความสำคัญต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยมายาวนานมากเลยทีเดียว ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผมและเพื่อนๆถ่านหินก็พร้อมที่จะเป็นมิตรและเนรมิตความสว่างไสวให้กับทุกคนนะครับ